สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับ วันนี้เดินทางมาหาปู่ สี่สิบ นะพี่น้อง เดินทางมาหาปู่คือเก่านะครับพามารับชมครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศมืดครึ้มฝนตกสามมือแล้วพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ตกตั้งแต่เช้านะครับผม เอามาหอดมาถึงแล้วเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็จะมาทำบุญนำปู่นำพี่น้องนี่ครับ ปู่ สร้างโรงครัวพี่น้องเห็นไหมครับผม นะครับผม ก็จะมา ทำบุญนำปู่นำเนาะพี่น้องเนาะ เออ มาหาปู่คือเก่านะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวนะครับที่ปู่สร้างพี่น้องพ่อได้บัง บังฝนบังแดดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะมาทำบุญนำปู่นำ นะครับผม มาหอดมาถึงแล้ว จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ
ดีไม่แห้งอัน
เอาสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณ
จ้า
จ้า
มาเปิดดวงน้ำปูป่ะแม่
จ้า
เปิดดวง
เอาเปิดดวงน้ำปู
ปู่เพิ่นเอาโชคเอาลาภให้แหม่
ครับได้โชค
เออ
มาย่ำใดได้ย่ำนั่น
ได้ย้ำนั่นป่ะแม่โอ้
จ้า ปู่ว่าเพิ่นเป็นผู้มีบุญเพิ่นช่วยเหลือเฮาทางนี้
บ่ได้จ้าเสียเฮาบ่มีดวง
เฮาก็ได้
ก็เลย อยากมาหาเพิ่นนี่แล้ว
โอ้แม่เฮ็ดน้ำดื่มนี่บ่แม่
จ้ะ
โอ
เพิ่นเพิ่น
นี่เด้น้องสาว
โอ้นี่
เพิ่นเป็นเป็นเจ้าของน้ำ
แม่แม่
เจ้าของเออ
โรงน้ำเพิ่น
เออแม่
เคยแต่ซื้อไอ้ของเพิ่นเอาน้ำดื่มพุทธคามหัวแต่เห็นหัวแต่เห็น
นี่นี่น้องสาวอันนี้พี่สาว
เออ อ๋อ
เออน้องสาวละ
ครับเออ
เลย
<laughs> เอานะครับเดี๋ยวจังฟังนำกัน
เดี๋ยวอัน ออกพรรษาอันนี้แล้วปีใหม่ตอนสิม่นต์ปู่ไปสวนมะพร้าวพุ่นละมองง่ายออกไปน่ะ
โอสวาเนี่ยไปม่วน
อ๋อ
เออไปสันเพนพูน
ม่วนเพิ่นเด้อ
<laughs> สั้นรุ่น
บ่ได้ยาก
เออเอา
สิไปน้ำดอกมันถือกันนั่นก็ดอก
เออเออ
มื้อนี้ผมก็จะมาทำบุญน้ำปูน้ำแหละแม่มามาทำบุญเล็กๆน้อยๆซอยปูน้ำ
พรรษาแล้ว
เออเออ
<laughs> หาโชคหาหมานหลายพุ่นละ
สาธุ
เออแกจะได้มาซอยปูคือเก่าพี่น้อง เออนะครับผม เอาคุณแม่เพิ่นมาถวายน้ำพี่น้อง
น้ำดื่ม
น้ำดื่มพุทธคาม
น้ำแซ่บ
น้ำแซ่บพี่น้อง
สาธุน้ำคุณแม่นะคะ
อาสาธุบุญน้ำคุณแม่เด้อนี่ครับผม สาธุน้ำเพิ่น นะครับ
เพิ่นว่าคิดซื่อๆก็ได้แม่แหลมบุญ
ฮะ
ปู่เพิ่นว่าคิดซื่อๆนี่อยู่ก็ได้
แม่น
ปู่อาจารย์นาทใส่เทศมื้อนั้นบ่ต้องคิดอีหยังมากก็
กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการ
คิดว่า
อ่ะ
นะ
คิดได้ได้
บ่าวเฒ่ารวมทำบุญถวายเอ่อทำโรงครัวน้ำปู
คะปู่
ๆ
อ่ะสาธุปู
ความเจริญ อนุโมทนาสาธุ
อ่ะพี่น้องนะครับผม รวมสมทบรวมสร้างไปน้ำปูเนาะ
แม่น
ครับ
คนละเล็กคนละหน่อย
ครับงวดนี้ละปูบ่แน่เด้
เออ
เออ เอานะครับมาแล้ว
งวดที่แล้วเฮาเน้นเก้าสามก็บ่ออกให้เนาะ
ครับปู
เป็นเก้าสามก็บ่เป็นงวดนี้มันเป็นจังซี่
ไอ้มาแล้วแม่หมู
เดี๋ยว
เอา
หมูยังบ่เห็นเลย
เฮาเฮาเฮาเขียนเอาใหม่เด้อ
อ่ะทั้งผิดก็ได้ ครับเขียนเขียนอะไรก็ได้ครับปู
นี่ นี่สุดเต็มมันสุดงวดก่อนนี่
ชุดเต็ม
งวดก่อนนี่มีอยู่หกคู่อัน
ครับ
เฮามาเน้นแต่ศูนย์สามศูนย์แปดเนาะ
ครับผม
งวดที่แล้ว
อืม
มันเป็นมาออกตัวเฮาบ่เน้นพี่
มาออกเกาซีนะปูเนาะตัวบอเน้น
แม่นออกเก้าสี่ นี่เลขล่าง
ครับ
อัน งวดที่แล้วเนี่ยเฮาเพิ่นมาเอาเป็นเลขเด่นมันเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
สามแปดเก้าเนี่ยเนาะกับศูนย์สี่เฮาเพิ่นเอาแต่ศูนย์มาใส่
ครับปู เอาแต่ศูนย์แมนปูจับแต่ศูนย์
แม่น เฮาเอาแต่ศูนย์สามศูนย์แปดจังซี่แหม
ครับผม
นี่ล่ะนี่สุดเต็มของมัน
ครับ
อันนี้ของงวดนี้
ของงวดนี้บ่ปู
งานงวดนี้มันจะเด่นที่หก
ปูคือเขียนอ่า อ่างวดวันที่อะไหรปูเนี่ย
จับ งวด
สิบหก
อันนี้ของของของงวดนี้
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้สิบหกสิบหกกันยา
นี่เออเนี่ย มันจะมีอยู่สามมันจะมีอยู่สามคู่นี่
ครับปู
นี่มันจะเป็น หก หกหนึ่งหกห้าหกเก้าสิไหม
ครับ
นี่แหละเขาเอามาจับกันแล้วมันออกตัวเด่นมัน
ครับ
ตัวเด่นมันยังเดินอยู่อันนี้คือตัวรองของมันหนึ่งกับห้า
ครับปู
จับใช้ตัวนี้สิไหม
ครับผม
ทางก้อน
มันเลยเน้นสามคู่
สามคู
บางงวดมันก็ออกตัวกลับสิไหม
อันนี้กลับให้พร้อมเล่นมาปู
นี่คือยังงวดก่อนเนี่ยมันก็เป็น สามศูนย์สามสี่แปดศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์เก้าสี่ใช่ไหมบ่ล่ะ
ครับ
เฮากลับมันเฮาแล้วมาปล่อยตัวนี้ได้เฮามักเลขศูนย์หลักสิบ
ครับ อืม
ศูนย์ต้องมาหลักสิบสำหรับมันผันแล่นขึ้นบนเนาะศูนย์
ครับผม
เฮาเฮาผันเน้นล่างนะ
คือยังมีอัน
ครับ
นี่ล่ะ
อิหยังก็
เฮาเน้นสองคู่นี่หมดก่อน
ปู่ยังเล่นอันลาว
อืม
ศูนย์สามศูนย์ศูนย์แปด
ยังอันนี้อยู่บ่มื้ออื่นตลาดอ่ะ
มีหกมีหนึ่งมีหามันบ่ปู
แมน
แต่ปูจับเด่นแต่หก
มันมันมันเด่นหกไหมอันนี้มันอันนี้มันลอย
ครับ
ลอยกว่างวดแล้ว
ครับผมอันนี้ชุดชุดไหนปู
นี่นี่งวดก่อนนี่มันก็ เด่นอยู่สามแปดเก้ามาหนึ่งตัว
ครับ
งวดนี้มันเด่นหกตัวเดียวไหม
ชุดล่างบ่ปู
ของศูนย์แมน
ล่างอย่างเดียว
วันนี้นี่ก็สูตรสูตรหนึ่งนี่งวดก่อน
ครับ ครับ
มันเด่นศูนย์กับสี่ งวดนี้มันเด่นหนึ่งห้าเก้าใช่ไหม้
โอ
แต่ละงวดแต่ละงวด
ครับผม อันนี้จับจับตัวประกบหนึ่งหาเก้าสามตัวเลย
แมน เฮาเพิ่นมักเลข ศูนย์ แห้งหลักสิบ
อืมงวดที่แล้วนะปูเนาะ
เฮาเลยมาเอา ศูนย์ศูนย์สามศูนย์แปดจังซี่ไหมที่เฮาปล่อยงวด
ครับผม อืม
นี่คือสุดเต็มของมัน
หนึ่งกับหาเนี่ยบ่ได้จับเป็นบอปูจับให้แค่สามคู่เท่านั้น
แมนเฮาเน้นเอาแต่ตัวเน้นเลย
เอาตัวตัวเน้นเลย
แมน
ครับ
ล่าง
หกหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้าหก หกเก้าเก้าหก โอ้ อ่าหกเก้าเอาถัด
เก้ากับหกมันตัวเดียวกันเนี่ย
เพราะว่า
ถาหนึ่งกับหนึ่ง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 หาหนึ่งเก้ามาปู
แมน
ถ้าหากะหาหนึ่งหาหาหาเก้า
แมนประมาณนั้นสิประมาณสิ
อ๋อมีหาเก้าอยู่ดิ
สี่เก้าหก
แมน
ครับ
เก้า
อันนี้ชุดล่างบ่ปู
สุดล่าง
ฝันดีบ่ปูงวดนี้หรือจังได
กับฝันดีได้ล่ะ
ฝันดีบ่ปู
แม่นฝันดี
เป็นจังไดฝันว่าจังได
งวดก่อนเฮาก็ฝันดีอยู่เนาะได้
ฝันดี
ปิ้งไก่
ได้ไก่
ไก่เมื่อ
เนาะค่ะไก่ปิ้งลอยน้ำมาปู่ว่า
เออ
ครับอืม
แม่นไก่เฮาลืมมัก
ไก่กับเก้าร้อยมาอีหลี
เก้าคักๆเสียดอก
เนาะปูเนาะ
เฮาก็เน้นเก้าสามซะ
ไก่พันปูว่าไก่จักตัวสามตัว
ไก่สามตัวไก่ย่างห้าดาวปู่ว่า
ไก่ไก่สองตัว
ไก่สองตัว
ไปกับศิษย์ลูกศิษย์วัดอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ได้ผู้ละสองตัวแหม
อืม
ปันปันจับได้สองตัว มันเสี้ยนโอปันจับได้สองตัว
ครับ
ก็เลยไปไว้นำกันไก่
อ่า อืม
สี่ตัว
โอ้ยเนาะ
โอ
แต่ว่าเฮามาตีใส่เก้าสอง
้
ค่ะ
เก้า
เพราะว่าได้สอง
เฮาบ่ตีใส่เก้าสี่เนาะปู่
สอง เออเก้าสอง
<laughs> เพราะว่าได้ผู้ละสองตัว
เก้าสองเก้าสาม
ก็จะว่าสวยกันเลย
ค่ะ
แต่ว่าปูปูวาน่ะไก่ลอยน้ำมาปูว่าไก่ก็ลอยมาอีหลีไก่มาเก่ามา
เออ อืมเฮา แม่นเก้ามาคักๆเสียดอก
เก่ามาแล้ว เออ อืม
เฮามาเฮามาเตะเขาแตะเก้าสาม
ครับ
คันแม่นคันแม่นเลขฟันสิเป็นเก้าสองเสียดอก
เออ เก้าเออแม่นปูว่าถ้าเป็นเลข
คันร่วมกับเส้นอัวสิเป็นเก้าสี่ซะนะ
อืม
โอ้ยสันดอก
ชุดบนยังท่านใดๆบ่ปู
สุดบนเฮาว่าได้ได้คัดไหม
ท่านได้ขัดบ่
แม่นสุดบน
มีตัวใด
สุดบนนี่เป็นจังซี่
ชุดบนตัวใดปูเอาท่านผู้ชม
เฮาบ่ทันได้คัดคัดเอาเด้อ
อ่า ครับ
นี่สุดบน
นี่บ่ปูตัวใดละปู
นี่เด้
ตัวนี้บ่ปูอ๋อ เอา
อันนี้คือเต็มสุดของมัน
เต็มชุด
เต็มสุดมันสิมีงวดละสิบสามคู่
ครับแต่ว่าฐานเน้นนี่คือเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกมันบ่ปู
แต่ว่าเฮา แม่นนั่นล่ะตัวเน้นบัดเฮาเน้นสุดๆคือเจ็ดสองสิ
อืม เจ็ดสองอืมท่านผู้ชมนี่ชุดบนเดี๋ยว
อืม
มันจะมี
เบาเถาแจ้งจะเขียนให้
แม่นจังเขียนหลอกให้เขาเจ้าว่าได้นี่
อ่า ถ้าชุดเต็มก็จะมีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า
อืม
แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแต่ว่าเจ็ดนี่มีเจ็ดหกน้ำบ่ปู
แม่น แม่นกันกันหกกันหกมากเลยเป็นหกเจ็ดเป็นสี่แม่
อืม
มันมีเป็นหลักของมัน
นี่ท่านผู้ชม อันนี้ชุดบนพี่น้องแต่ว่าปูท่านในคัดดอก
แม่นเฮาอันนี้แบบ ร้อยร้อยสิบงวดขึ้น
อืม
นี่เป็นในลักษณะนี้
แต่ว่าเด่นหลักเจ็ดหลักเดียวบ่ปูหรือหรือแปดแปดกับเก้าก็เด่นแปดกับเก้า
ว่ามันบ่อันซุ่มนี้มันเป็นตัวร่องมันบ่ทันได้ออก
ตัวรองกันซื้อ
มันออกแต่ตัวเด่นจังซี่แหม
ถ้าให้คือให้หลักเจ็ดบ่ปู
แม่นให้หลักเจ็ดให้เจ็ดเม็ดเดียวเลย
เจ็ดเม็ดเดียวพี่น้อง
อืม
แม่นบน
เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก วงกลมที่เจ็ดสอง มักน้ำอยู่เด้อปูเด้อนะครับท่านผู้ชม มักน้ำอยู่ท่านผู้ชม อันนี้ชุดบนเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้
แม่นเพิ่นจังหลอกให้เพิ่น
ฝันว่าจังไหนล่ะปูงวดนี่
กับฝันดีอยู่นะอยากจำบ่ได้
ยังจำบ่ได้เออ อืม
ฝันก็จะเป็นก็เจ้าก็เปิดวิทยุให้ฟังอยู่รางวัลก็ได้แต่ว่า
ครับ อืม
บัดเฮาบ่ทันได้เตือนมันบัดจำได้อยู่
ครับ
บัดออกมาเป็นลางๆเลยบ่อันนั้น
ครับ อืม
ถ้าฝันเอาใหม่เฮา
อ่า ถ้าบนนี่ถ้าเด่นคือเด่นเจ็ดเล่นบ่ปู
แม่น
วิ่งเจ็ด
เจ็ดตัวเดียวนะ
เจ็ดตัวเดียวพี่น้องอันนี้ชุดเต็มแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นี่ครับถ้าเก้ามีเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าผู้ใดมักลักเก้าผู้ใดมักลักแปดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า ผู้ใดมักหลักเจ็ดปูเด่นที่หลักเจ็ดบนเจ็ด เน้นที่เจ็ดวิ่งเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกวงกลมที่เจ็ดสอง นะครับอันนี้ชุดล่างบัดนี้เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนคัดให้ ชุดล่างปูเด่นที่หกพี่น้อง นะครับ ปูเด่นที่หก นะครับมีหกมีหนึ่งมีหาแต่ว่าปูเด่นหกพี่น้องตัวประกบหนึ่งหาเก้า นะครับปูเด่นจับแต่หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้าหกหกเก้าเก้าหก นะครับสามคู่ล่างไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ก็มาแล้วพอดีเลยพอค้าลอตเตอรี่มาพอดี
แห้งข้อเป็นหยังบัดนี้
อ่า พอค้าลอตเตอรี่มาพอดีบ่เห็นกันงวดที่แล้วมาบ่เห็นกันเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมนะครับใส่ปูชุดล่างให้ผมให้ เอฟ ซี เบิ่งนี้นะครับผม
อืมก็สุดต่างนะ
นี่ ท่านผู้ชมนี่พี่น้อง มีหกหกหนึ่งห้านะครับประกบหนึ่งห้าเก้าแต่ว่าปูเด่นที่หกด้วยพี่น้องเด้อ
งาน
จับหกตัวเดียว
เฮาเฮาเฮาเด่นที่หกตัวเดียวตัวตัวนี้มันเป็นตัวรองมัน
ครับหนึ่งกับหาเป็นตัวร่อง
อ่า เพราะว่ามันมันมันแห้งมากตัวเดียวพวกเลย
ครับท่านผู้ชม อันนี้ชุดบนปูเต็มชุดพี่น้องมีหลัก หลักเก้า หลักแปดหลักเจ็ดปูเด่นที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว
แม่น
อ่ะ นะท่านผู้ชมนี่ครับบนปูว่าวิ่งเจ็ดเลยพี่น้อง เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก วงกลมที่เจ็ดสองนะครับ ล่างเด่นหกด้วยพี่น้องเด้อวิ่งหกนะครับ มีหกมีหนึ่งมีหาประกบหนึ่งหาเก้าครับปูจับให้แค่สามคู่เท่านั้นเด่นที่หก หกหนึ่งหนึ่งหกหกห้าห้าหกหกเก้าเก้าหกพี่น้อง หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับสามคู่ปูเขียนตัวกลับให้เรียบร้อย นะครับ เอากราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับหาโชคหามานหาได้มาซอยปูสางโล่งขั้วพี่น้องก็จะ
มันฝนมันฝนตกข้าม
ท่าน <laughs> ฝนตกแน่แดดเนาะปูเนาะ
แม่น
จะลำบากแต่ตอนฝน
งวดวัน เอ่องวด
อืม
แม่นหน้าฝน
วันที่สิบหก
เป็นล่างถ้วยล่างจาน
ก็เจ้าก็เจ้าล่างล่างถ้วยล่างจานตากฝน
อาสาธุพี่น้องให้ได้โชค
เอาบุญได้หลายสิดอก
ให้ได้โชคน้ำปูนะท่านผู้ชมเนาะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ